สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง วันนี้เราจะมาพาทุกคนมารู้จักกับ 6 นักษัตรที่ถือว่าดวงชะตาพลิกชีวิต และมีโอกาสร่ำรวยจริงในเรื่องการเงิน ถ้าคุณเกิดในหนึ่งใน 6 ปีนี้ โอกาสที่ดวงชะตาจะพลิกจากชีวิตคนธรรมดา ไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ และเงินล้านอาจจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม มาเริ่มดูกันเลยค่ะว่า 6 นักษัตรนี้คือใครบ้าง และทำไมพวกเขาถึงถูกเรียกว่า นักษัตรที่โชคดีในด้านการเงิน แต่ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับนักษัตรทั้ง 6 อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เรามาแชร์กันทุกสัปดาห์นะคะ ในชีวิตของคนเราแต่ละคนล้วนมีเส้นทางที่แตกต่างกันไป บางคนเกิดมาพร้อมความโชคดี มีความสำเร็จและความร่ำรวยเข้ามาในชีวิต ส่วนบางคนต้องต่อสู้ดิ้นรนจนกว่าจะพบทางออกที่ดี ในการพยากรณ์ดวงชะตาของศาสตร์ทางโหราศาสตร์จีน มีการแบ่งคนออกเป็น 12 ราศีหรือที่เรียกกันว่า ปีนักษัตร ซึ่งในแต่ละนักษัตรจะมีลักษณะและความหมายที่แตกต่างกันไป แต่ยังมีบางนักษัตรที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นนักษัตรที่พลิกชีวิต หรือนักษัตรที่มีโชคทางการเงิน นั่นหมายถึง นักษัตรเหล่านั้นจะมีโอกาสร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จในด้านการเงินอย่างมากในช่วงเวลาหนึ่ง ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ 6 นักษัตรที่ดวงชะตาพลิกชีวิตรวยจริง เงินล้านเข้ามาในชีวิต ซึ่งจะอธิบายถึงลักษณะเฉพาะของแต่ละนักษัตรเหล่านี้ และว่าทำไมพวกเขาจึงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในด้านการเงินและธุรกิจได้อย่างไม่น่าเชื่อ 6 นักษัตรที่ดวงชะตาพลิกชีวิตรวยจริงเงินล้านเข้ามา นักษัตรที่ 1 ได้แก่นักษัตรปีชวด คนเกิดปีหนูถือเป็นหนึ่งในปีนักษัตรที่มีความสามารถในด้านการบริหารจัดการการเงินที่ยอดเยี่ยม พวกเขามักจะหาทางสร้างรายได้เสริมและลงทุนอย่างรอบคอบ หากได้รับโอกาสในการลงทุนที่ดี ช่วงที่ดวงดีจะเป็นเวลาที่พวกเขามีโอกาสเก็บเกี่ยวความร่ำรวยได้อย่างมหาศาล ปีชวดควรเสริมดวงด้วยการบริหารจัดการการเงินอย่างรอบคอบ คนเกิดปีหนูควรเสริมดวงด้วยการวางแผนการเงินที่ชัดเจนและมั่นคง เช่นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคง หรือการทำธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างยั่งยืน สีที่ควรใช้ได้แก่สีฟ้าและสีเทา สีเหล่านี้เป็นสีที่ช่วยเสริมความโชคดีในการเงินสำหรับปีหนู การสวมเครื่องรางเสริมดวง เช่นกำไลหยกหรือเหรียญจีนที่มีสัญลักษณ์ของความร่ำรวย นักษัตรที่สองได้แก่นักษัตรปีมะโรงหรือปีมังกร ปีมังกรถือเป็นนักษัตรที่มีพลังและมีความมั่นคงสูง พวกเขามักจะประสบความสำเร็จในธุรกิจหรือการลงทุนอย่างรวดเร็ว ช่วงเวลาที่ดวงชะตาดี พวกเขามีโอกาสสร้างฐานะได้เร็วและเติบโตอย่างยั่งยืน ปีมังกรควรเสริมดวงด้วยการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ มังกรเป็นนักษัตรที่มีพลังแข็งแกร่ง การไปใกล้ธรรมชาติ เช่นการไปเที่ยวที่ภูเขาหรือสถานที่ที่มีน้ำตก ช่วยเสริมพลังและความโชคดี สีที่ควรใช้คือสีทองและสีแดง สีเหล่านี้เป็นสีที่ช่วยเสริมความสำเร็จและพลังให้กับมังกร การตั้งบูชาพระพิฆเนศหรือเทพเจ้าเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จ การบูชาเทพเจ้าช่วยเสริมให้ปีมังกรมีโชคด้านธุรกิจและการเงิน นักษัตรที่สามได้แก่นักษัตรปีมะเสง คนเกิดปีมะเสงจะมีความฉลาดในการมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ แม้ในสถานการณ์ที่ท้าทาย พวกเขามักจะสามารถพลิกสถานการณ์และประสบความสำเร็จได้เสมอ โดยเฉพาะในด้านการเงินที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาที่ดวงชะตาดี นักษัตรมะเสงควรเสริมดวงด้วยการศึกษาและพัฒนาเทคนิคใหม่ๆ คนเกิดปีมะเสงมักจะมีไหวพริบดี หากเน้นไปที่การพัฒนาความรู้ใหม่ๆ หรือหาช่องทางในการลงทุนที่ทันสมัย จะเสริมให้พวกเขามีโอกาสประสบความสำเร็จในธุรกิจ สีที่ใช้ช่วยเสริมดวงได้แก่สีเขียวและสีทอง สีเขียวเป็นสีของความเจริญเติบโต และสีทองช่วยเสริมโชคด้านการเงิน เครื่องรางของขลังได้แก่การพกเครื่องรางเสริมดวงเช่น ปี่เซียะหรือมังกรทอง ช่วยเพิ่มพลังและโชคในการลงทุน นักษัตรที่สี่ได้แก่นักษัตรปีมะเมีย ปีมะเมียเป็นนักษัตรที่มีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและไม่กลัวความเสี่ยง พวกเขามักจะเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการลงทุนหรือการทำธุรกิจ การลงมือทำในช่วงที่ดวงชะตาเข้าทาง สามารถนำพาความร่ำรวยและโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตได้อย่างรวดเร็ว นักษัตรปีมะเมียเสริมดวงด้วยการลงมือทำ คนเกิดปีมะเมียมีความมุ่งมั่นและไม่กลัวความเสี่ยง การเสริมดวงให้พวกเขาคือการลงมือทำอย่างมีกลยุทธ์และมั่นคงในการทำโครงการที่ทำ สีที่ใช้เสริมดวงได้แก่สีแดงและสีน้ำเงิน สีแดงช่วยเพิ่มพลังในการทำงานและมีกำลังใจ ในขณะที่สีน้ำเงินช่วยเสริมความสามารถในการสื่อสารและการติดต่อ การใช้เครื่องรางเสริมดวง เช่น การพกสัญลักษณ์ของม้าเพื่อเสริมความสำเร็จและความคล่องตัวในชีวิต นักษัตรที่ 5 ได้แก่นักษัตรปีระกา คนเกิดปีระกามักมีทักษะในการคิดวิเคราะห์และการวางแผนธุรกิจได้ดี พวกเขามักจะมีความสำเร็จในด้านการเงินในช่วงที่ดวงชะตามีโชค ช่วงเวลานี้จะทำให้พวกเขามีโอกาสได้ร่ำรวยจากการลงทุนหรือการขยายธุรกิจ นักษัตรระกาควรเสริมดวงด้วยการมีสติปัญญาในการตัดสินใจ คนเกิดปีระกามีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ หากใช้วิจารณญาณในการลงทุนหรือทำธุรกิจ พวกเขาจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ สีเสริมดวงได้แก่สีทองและสีขาว สีทองเสริมโชคด้านการเงินและการเติบโต ส่วนสีขาวช่วยเสริมความสะอาดบริสุทธิ์ในด้านจิตใจและความสำเร็จ การตั้งบูชาเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง การบูชาเทพเจ้าหรือสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งและความสำเร็จจะช่วยเสริมโชคในด้านการเงิน นักษัตรที่ 6 ได้แก่นักษัตรปีจอ คนเกิดปีจอจะมีความซื่อสัตย์และรอบคอบในการทำงาน พวกเขามักจะมีความสำเร็จในชีวิตในด้านการเงิน เมื่อโชคเข้าข้าง พวกเขาจะสามารถพัฒนาและขยายธุรกิจจนร่ำรวยอย่างไม่คาดคิด นักษัตรปีจอเสริมดวงด้วยการมีความซื่อสัตย์และตรงไปตรงมา คนเกิดปีจอเป็นคนที่มีจิตใจดีและซื่อสัตย์ ซึ่งจะเสริมดวงให้พวกเขามีโอกาสได้รับการช่วยเหลือจากผู้อื่นในการสร้างความสำเร็จ สีเสริมดวงได้แก่สีเหลืองและสีเทา สีเหลืองช่วยเสริมความเจริญรุ่งเรือง ส่วนสีเทาช่วยเสริมความคิดที่ดีและความสมดุล การใช้เครื่องรางเสริมดวง เช่น การพกเหรียญมังกรหรือสุนัขทอง เสริมโชคในด้านการเงินและการลงทุน จากการศึกษาดวงชะตาของทั้ง 6 นักษัตรที่กล่าวถึง จะเห็นได้ว่าแต่ละนักษัตรมีลักษณะเฉพาะที่ช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จในด้านการเงินและการลงทุนได้ในช่วงเวลาที่ดวงชะตามีโชค ทั้งนี้โชคชะตาเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยผลักดันให้ชีวิตรุ่งเรือง แต่ความมุ่งมั่นและการตัดสินใจที่ดีในช่วงเวลาที่ดวงชะตาพลิกชีวิต ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้การร่ำรวยเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนในที่สุด ขอขอบคุณที่ติดตามฟังคลิปนี้จนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเลขเสริมดวงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ